รอบนี้สกปรกเยอะหน่อยนะครับ พอดีผมเอาขึ้นเหนือไปอะ
อ๋อครับ
ไปทริปภาคเหนือไปมาหลายจังหวัดนะครับ ไปลุยแบบขึ้นเขาลงห้วยมา โอ้โห เละเลยอะ
ว่าอยู่ทำไมค่าแมลงค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ซุ้มล้อคือ เต็มเลยข้างหลังนั่นทรายเต็มเลย
ครับ อืม ตอนแรกผมว่าจะแวะล้างที่เชียงใหม่ แต่พอพอดีก็ฝนก็ตกอยู่หลายวันนะครับ
ครับ
ก็เลยเอ้ยกั้นใจเดี๋ยวเอ้ยกลับมาค่อยล้างทีเดียวดีกว่า
แต่ตอนนี้ก็ไล่ออกให้หมดแล้วใต้ท้องมองแล้วมันจะขาวๆ
อืม ครับ
ก็ไล่ไล่เศษออกจนหมดเลย
มีรอยมีรอยมีรอยเกิดขึ้นบ้างไหมครับ ผม
ก็มีมีมีอยู่ครับ
ผมขับเพราะว่าต่างจังหวัดนี่มันเวลาขับมันชอบมีพวกสะเก็ดสะเก็ดหินสะเก็ดอะไรเงี้ย
ข้างหน้านี่ก็โลนสะเก็ดมาค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
นะฮะ
ตรงนี้ ตัวนี้ จะโลนโลน
มันเห็นเห็นชัดเลยไหมครับ
ประมาณ
เหรอ
ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นชัดหน่อยครับ
อืม
แต่ถ้ามองใกล้ๆก็ มองไกลๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
เอ่อ รอบรถมีรอยบ้างไหมพี่มีไหม
มีมีอยู่ครับพี่ แต่ไม่ถึงขั้นเยอะแต่ว่าเป็นเป็นคราบ พวกอย่างเงี้ย
ฮะ
คราบอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะมีคราบขี้นก จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะ
สงสัยต้อง ขัดเคลือบอีกสักทีแล้วมั้ง
ให้มัน นานๆหน่อยพี่
อ่ะ
ตัดบ่อยก็ไม่ไม่ดีแต่ตอนนี้ก็น้ำยาลงให้แล้ว
เหรอ ครับ
รถใช้งานวิ่งไกลก็จะประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม
พยายามให้มันคงไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็ ครับ
ไม่ให้มันแย่มาก
ก็ทำใจหน่อยนะถ้าวิ่งต่างจังหวัดนะ <laughs> ผมวิ่งตามรถบรรทุกวิ่งแซงรถบรรทุกนี่โดนเลย
ได้ครับพี่ ตามขอบพวกนี้ก็ไล่เก็บให้พี่หมดแล้วมันจะมีพวกขี้โคลนเข้าไปสู่ตามซอกตามอะไร
อืมครับผม ครับ โอเคครับเอี่ยมเลยคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก็ลุยฝนอยู่ดีนะช่วงนี้ฝนตก
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากพี่
ครับครับ